แบบฝึกหัด 1.10 หน้า 25 นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลคูณ หน้านี้นะคะจะเป็นการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนทำได้โดยการนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เศษ2ส่วน7คูณเศษ3ส่วน5วิธีทำเศษ2ส่วน7คูณเศษ3ส่วน5เท่ากับนำตัวเศษนะคะคูณกับตัวเศษซึ่งก็คือ2คูณ3และตัวส่วนคูณตัวส่วนซึ่งก็คือ7คูณ5 2คูณ3ได้6 7คูณ5ได้35ดังนั้นคำตอบก็คือ6ส่วน35ต่อไปข้อ 2 ค่ะ เศษ3ส่วน10คูณเศษ3ส่วน10วิธีทำเศษ3ส่วน10คูณเศษ3ส่วน10เท่ากับ3คูณ3ส่วนด้วย10คูณ10 3คูณ3ได้9 10คูณ10ได้100ได้เป็นเศษ9ส่วน100คำตอบนะคะก็คือเศษ9ส่วน100ต่อไปข้อ 3 นะคะ เศษ5ส่วน7คูณเศษ2ส่วน9วิธีทำเศษ5ส่วน7คูณเศษ2ส่วน9เท่ากับ5คูณ2ส่วน7คูณ9 5คูณ2ได้10 7คูณ9ได้63ได้เป็นเศษ10ส่วน63คำตอบนะคะเศษ10ส่วน63ข้อ 4 ค่ะ เศษ3ส่วน8คูณเศษ12ส่วน15วิธีทำเศษ3ส่วน8คูณเศษ12ส่วน15เท่ากับ 3 คูณ 12 ส่วน 8 คูณ 15 ในข้อนี้นะคะมีตัวเลขที่ตัดทอนกันได้นะคะ ซึ่งก็คือ 8 กับ 12 ก็ได้ค่ะ โดยใช้สูตรคูณแม่ 4 4 คูณ 2 ได้ 8 4 คูณ 3 ได้ 12 ต่อไปค่ะ 3 กับ 15 ตัดทอนได้ โดยใช้สูตรคูณแม่ 3 3 1 3 3 5 15 ตัวเศษนะคะก็จะเหลือ 1 คูณ 3 ตัวส่วนเหลือ 2 คูณ 5 1 คูณ 3 ได้ 3 2 คูณ 5 ได้ 10 ได้เป็นเศษ 3 ส่วน 10 คำตอบนะคะ เศษ 3 ส่วน 10 ต่อไปข้อ 5 นะคะ เศษ 5 ส่วน 14 คูณเศษ 7 ส่วน 25 วิธีทำ เศษ 5 ส่วน 14 คูณเศษ 7 ส่วน 25 เท่ากับ 5 คูณ 7 ส่วน 14 คูณ 25 มีตัวเลขที่ตัดทอนกันได้นะคะ ซึ่งก็คือ 5 กับ 25 และ 7 กับ 14 5 กับ 25 ใช้สูตรคูณแม่ 5 นะคะ 5 1 5 5 5 25 7 กับ 14 ใช้สูตรคูณแม่ 7 7 1 7 7 2 14 ตัวเศษเหลือ 1 คูณ 1 ตัวส่วนเหลือ 2 คูณ 5 ก็จะได้เท่ากับ 1 คูณ 1 ได้ 1 2 คูณ 5 ได้ 10 ได้เป็นเศษ 1 ส่วน 10 คำตอบคือ เศษ 1 ส่วน 10 ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ เศษ 6 ส่วน 18 คูณเศษ 9 ส่วน 10 วิธีทำ เศษ 6 ส่วน 18 คูณเศษ 9 ส่วน 10 เท่ากับ 6 คูณ 9 ส่วน 18 คูณ 10 9 กับ 18 ตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่ 9 9 คูณ 1 ได้ 9 9 คูณ 2 ได้ 18 ต่อไปนะคะ 2 กับ 6 ตัดทอนได้โดยใช้สูตรคูณแม่ 2 2 คูณ 1 ได้ 2 2 คูณ 3 ได้ 6 ตัวเศษเหลือ 3 คูณ 1 ตัวส่วนเหลือ 1 คูณ 10 ได้เท่ากับ 3 คูณ 1 ได้ 3 1 คูณ 10 ได้ 10 ได้เป็นเศษ 3 ส่วน 10 คำตอบก็คือเศษ 3 ส่วน 10